สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสนูว่าว ทำจาก ริบบิ้นนะครับ แต่สนูว่าวทำจากริบบิ้นเสียงมันจะมีหลายเสียงนะครับ เสียงนี้มันจะไม่เหมือนกันเสียงนั้น เสียงที่ผมใส่ เสียงที่ผม เสียงที่ผมรีวิวครั้งหนึ่งมันจะ มันจะเสียงไม่แหลมนะครับ แต่ตอนนี้มันจะเสียงแหลมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา เดี๋ยวผมจะไป แข่งให้ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปหมุนให้ดูครับ โอเคหนึ่งสองไป เห็นไหมครับ มันจะเสียงแหลมนะครับ ถ้า ถ้าอยาก ถ้าไม่เชื่อก็ไปดู ตอนที่หนึ่งแล้วก็ตอนที่สองนะครับ ริบบิ้นเลยนะครับ นี่ มันก็มีเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะแถมอีกรอบนะครับ เสียงนี้มันจะไม่แหลมนะครับ อีกแถมหนึ่งมันจะเสียงไม่แหลมนะครับ เสียงนี้มันจะไม่เหมือนเสียงใครนะครับ เสียงนี้มันจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ